น้ำริน Channel สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางเอาต้นไม้หน้าตาสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นพืชตระกูลฟิโลเดนดรอนนั่นก็คือฟิโลมะละกอสีทองนั่นเองค่ะ ต้นกำลังแตกรากออกมาสวยทีเดียวเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศเก่งทีเดียวเลยค่ะสำหรับเจ้าฟิโลมะละกอค่ะ ใบเป็นสีเหลืองทองในส่วนของลำต้นและก้านใบก็ยังเป็นสีเหลืองทองอมเขียวนิดๆอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมใบนั้นจะมีลักษณะหยักๆเป็นแฉกๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ใบนิ่มมากเลยค่ะ ต้องเลี้ยงแบบทนุถนอมมากทีเดียวเลยนะคะ ฟิโลมะละกอนั้นใบของเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เราพยายามอย่าจับเขาบ่อยนะคะ เพราะอาจจะทำให้ใบของเขานั้นเสี่ยงต่อการเฉาแล้วก็แห้งเหี่ยวเน่าได้ค่ะ เวลาจับหรือว่า ดูแลเขาต้องแบบทนุถนอมนิดนึงค่ะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่เก่งทีเดียวเลยค่ะฟอกอากาศในบ้านทำให้บ้านของเรานั้นดูสดชื่น แถมยังเป็นไม้มงคลอีกด้วยค่ะ ฟิโลมะละกอสีทองเขาจะชอบดินที่มีความร่วนซุย ระบายน้ำได้ดีนะคะ ยิ่งถ้าเป็นดินที่เราใส่พวก เป็นดินหมักใบไม้ที่มีซากพืชซากสัตว์นะคะ ใส่ลงไป ก็จะทำให้ต้นนั้นเจริญเติบโตได้ดีทีเดียวค่ะ จะชอบน้ำที่ไม่ได้ขังเฉอะแฉะนะคะ เรารดน้ำแค่พอไหลผ่านค่ะ เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ ใบของเขาที่เห็นอยู่นี่ค่ะ แม่นางเพิ่งรดน้ำไปนะคะ ปกติรดน้ำจะพยายามไม่ให้โดนในส่วนของใบนะคะ เพราะจะทำให้ใบของเขานั้นเน่าได้ค่ะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะค่อยๆแห้งไปนะคะ เนี่ยค่ะ การรดน้ำฟิโลมะละกอสีทอง เราควรที่จะระมัดระวังนิดนึงนะคะ พยายามรดเฉพาะในส่วนกระถางนะคะ ไม่ให้ไปโดนใบของเขามาก ถ้าเกิดโดนมากๆแล้วอาจจะทำให้ ใบของเขานั้น เน่าหรือว่าเฉาได้ค่ะ ถ้ามีน้ำขังที่ใบเป็นเวลานานๆนะคะ ชอบอากาศชื้นแต่ว่าไม่ชอบน้ำมากค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ใบกำลังสวยทีเดียวเลยค่ะ ชอบอยู่ในที่ร่มนะคะ ร่มหรือว่าในที่แดดรำไรค่ะ มีอากาศที่ปลอดโปร่งถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ไม่ชอบอยู่ในที่ที่อับชื้นค่ะ เราควรที่จะวางหรือตั้งเขาให้พ้นจากแสงแดด แต่ว่าให้มีอากาศที่ระบายปลอดโปร่งถ่ายเทได้ดีค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆเจอใบไหนที่มันเน่ามันเสียนะคะ ก็สามารถที่จะตัดทิ้งได้ค่ะ แต่เวลาตัดควรจะระวังนิดนึงค่ะ การตัดใบที่มีลักษณะที่ใบเน่าทิ้งนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงวงกลมสีแดงนะคะ มันจะมีแง่งขึ้นไปสักเล็กน้อยค่ะ ให้ตัดขึ้นไปเหนือแง่งขึ้นไปสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ายอดที่เขาจะขึ้นมาใหม่ เขาจะโผล่ขึ้นมาตั้งท้องโผล่ขึ้นมาจากในส่วนของลำต้นโผล่แทรกขึ้นมานะคะ ตรงจุดที่เราเห็นนี่ค่ะ เราก็ตัดตรงที่แม่นางทำสีแดงไว้ประมาณนี้ค่ะ ให้มีพื้นที่เหลือขึ้นมาสักเล็กน้อย เผื่อให้ต้นใหม่ที่เกิดขึ้นมาเขาได้แทรกขึ้นมานะคะ การรดน้ำเราก็ดูค่ะว่าถ้าดินมีความแห้งขึ้นมาสักเล็กน้อยเราก็รดได้นะคะ อาจจะ สองถึงสาม วันรดทีนึง ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็อาจจะเว้นระยะยาวๆหน่อย ก็ ดูที่ลักษณะอากาศดูที่ว่าดินในกระถางของเรานั้นเปียกหรือหรือเปล่านะคะ ไม่ควรที่จะให้ฟิโลนั้นโดนฝนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าใบก็จะเน่าได้ง่ายเหมือนกันค่ะ การฉีดยาป้องกันพวกเชื้อราก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าหากมีอาการที่ว่าความชื้นเยอะเกินไป เราก็อาจจะฉีดพ่นพวกยากำจัดเชื้อราไว้ป้องกันไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังแตกรากออกมาทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม การให้ปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆอาจจะให้เป็นพวกปุ๋ยละลายช้าอย่างออสโมโคสก็ได้ค่ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ใส่ได้นะคะ ใส่ไปในในปริมาณเล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆมีพวกใบไม้หมักต่างๆนะคะ หรือว่ามูลไส้เดือนนี้เอามาใส่นี่เขาจะสวยมากเลยนะคะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่ชอบอ่าซากพืชซากสัตว์ดินที่มีการทับถมค่ะ รากก็จะกระจายหากินได้ดีแตกยอดขึ้นมาเพิ่มเติมให้เราทีเดียวเลยค่ะ ก็เอามาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะสำหรับพืชตระกูลฟิโลเดนดรอนอย่าง ฟิโลใบมะละกอสีทองค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ สุขสดชื่นกันทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ